สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นำข่าวดีมาบอกพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยครับเฮครับ โชคดีได้เงินเพิ่ม 117.53 บาทต่อตัน ได้ย้อนหลังครับของปีการผลิต 2565/66 ครับ โรงงานน้ำตาลกำลังดำเนินการโอนให้นะครับ เป็นข่าวดีจากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับ 20 กุมภาพันธ์ 2567 มติคณะรัฐมนตรีอนุมัติตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ ซึ่งเสนอให้ประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 ที่ราคาตันละ 1,197 บาท 53 สตางค์ครับ ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเดิม ราคาอ้อยขั้นต้นมีการประกาศ ราคาอ้อยขั้นต้นปีการผลิต 2565/66 ประกาศเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ปี 65 ครับ ราคาตันละ 1,080 บาทนะครับ ซึ่งต่อมา ปลายปี พอตอนปลายปีนี่เขาต้องประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายอีกครั้ง แต่ว่าประกาศช้าเพิ่งมาประกาศ ก็เลยเพิ่งมาประกาศวันนี้ครับ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปีการผลิต 2565/66 เป็น 1,197 บาท 53 สตางค์ก็ทำให้ประกาศราคาสูงกว่าที่เคยประกาศไว้แล้วนะครับ สูงกว่าที่เคยประกาศไว้แล้วตันละ 117 บาท 53 สตางค์นะครับ ที่ความหวาน 10 CCS นะครับ นี่แหละครับ ก็จะทำให้ชาวไร่อ้อยได้รับเงินเพิ่มขึ้น ตันละ 117 บาท 53 สตางค์นะครับ ซึ่งเกษตรกรชาวไร่อ้อยโชคดีมาก กลุ่มที่จะได้เงินนี้ก็คือกลุ่มที่ขายอ้อยไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับ ขายอ้อยปีการผลิต 65/66 นี่ขายอ้อยเข้าโรงงานไปแล้ว เงินค่าขายอ้อยท่านก็ได้ไปแล้ว เงินค่าความหวานท่านก็ได้ไปแล้ว เงินค่าตัดอ้อยสดต่างๆ ท่านก็ได้ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้มีโชคดีได้รับเพิ่มเติมอีก ตันละ 117 บาท 53 สตางค์ เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายของปี 65/66 เนี่ยเป็นตันละ 1197.53 ก็เมื่อประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายเป็นตันละ 1197.53 มันก็สูงกว่าที่เคยประกาศไว้ ขั้นต้นตั้งแต่คราวที่แล้ว 1,080 บาท สูงกว่า 1,100 สูงกว่าตันละ 117 บาท 53 สตางค์ พี่น้องชาวนาพี่น้องชาวไร่อ้อยรายใดนะครับ ที่เป็นผู้ ขายอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับ เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีการผลิต 65/66 นี่แหละที่ขายอ้อยเข้าไปโรงงานน้ำตาลไปแล้วนะครับขณะนี้นะครับโฆษกรัฐบาลแจ้งว่า โรงงานน้ำตาลก็จะมีการทยอยโอนเงินให้ครับ เพิ่มเติม ตันละ 117 บาท53 สตางค์โชคดีมากครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยครับรอรับการโอนเงินนะครับคือจะได้เงินเพิ่มตันละ 117.53 บาทฟรีๆนะครับเนื่องจากมีการประกาศราคาอ้อย ขั้นสุดท้าย สูงกว่าราคาประกาศขั้นต้นที่เคยประกาศไว้นะครับเป็นขายอ้อยเมื่อปีที่แล้วนะครับรอรับเงินโอน 117 บาท53 สตางค์ต่อตันนะครับโชคดีมากครับพี่น้องชาวไร่อ้อยเฮครับ สวัสดีครับ